กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวลาวในญี่ปุ่นคือเก่าพี่น้อง กะสิมาเล่าต่อเรื่องมื้อนั้นเนาะ ที่เว้าไปว่า หลังชีวิต การใช้ชีวิตคู่หลังแต่งงานมา 9 ปี แล้วเมื่อคืนนี้กะได้ถามได้เว้าความในใจกันเนาะ ว่า กะถามว่าที่เจ้าได้แต่งงานกับข้อยน่ะ เจ้ามีความสุขบ่ แล้วสามีก็เลยตอบว่า เรื่องมีก็มีความสุขอยู่ แต่ว่ามีความทุกข์หลายกว่า ก็เลยถามแบบว่า เป็นหยังคือมีความทุกข์หลายกว่า เพราะว่าเพิ่นก็เลยตอบว่า ความทุกข์คือแบบว่าต่างคนกะเว้ากันแบบบ่เข้าใจกันเนาะ จั่งซี้นะ ก็คือ peng เคยเว้าในคลิปนั้นว่า กว่าสิเว้ากันเข้าใจนี่ใช้เวลาโดนนานหลายเติบ แล้วกะสามีก็เลยตอบว่า กะสิเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ เพราะว่ามันได้แต่งงานกันมาแล้วจั่งซี้นะ ก็คือแบบ ก็เลยถามว่า เจ้าก็คงสิคิดผิดเนาะ ที่มาแต่งงานกับข้อย สามีก็เลยตอบมาอีกว่า หั้นแหละ ก็บอกตั้งแต่ทีแรกว่า ก่อนสิแต่งงานนี่ คิดดีๆ แล้วบ่ คิดดีแล้วบ่ จั่งซี้นะ อันสามีเว้าว่า โตข้อยนี่คิดดีแล้วบ่ที่จะมาแต่งงานกับสามีจั่งซี้นะ ตัวเองก็เลยตอบว่า ก็คิดดีแล้ว เพราะว่าข้อยน่ะฮักเจ้าเนาะ ถ้าข้อยบ่ฮักเจ้า ข้อยกะบ่แต่งงานกับเจ้า แล้วกะบ่มาอยู่ญี่ปุ่นหรอก ก็เลยว่าจั่งซี้แหละ ก็เลยแบบ และต่อจากนี้ไปกะชีวิตสิเป็นจั่งใดกะยังบ่ฮู้เนาะ แล้วทุกๆ เทื่อทุกๆ ครั้งกะ เวลาเว้ากันกะคือเก่า เว้ากันกะกว่าสิเข้าใจกันกะ จนสามีก็เลยบอกว่า จักเว้าหยังบ่เข้าใจ กว่าสิเข้าใจนี่ใช้เวลา บ่อยากเว้านำแล้วจั่งซี้นะ แล้วว่านี่แหละ เขากะได้เมียคนต่างชาติ แต่บางคน แต่บางครอบครัวกะ เขากะยังแบบมีความสุขกว่า แล้วกะเข้าใจกันเนาะ มีหยังกะเว้ากันเข้าใจกัน อันนี้ก็คือแบบว่า มันคือครอบครัวบ่จั่งซี้นะ แล้วกะเฮาเว้าบ่เข้าใจกันเนาะ เว้าบ่เข้าใจกันแล้วก็คือแบบเสยไผเสยมัน แล้วก็แล้ว บ่เว้าหรอกจั่งซี้นะ คือมีหยังอยู่ในใจกะอยากเว้า อยากบอก อยากอันนี้ แต่กะบอกบ่ได้ เว้าบ่ได้เนาะ ย้อนแบบว่าเว้ามาแล้วกะคือ สิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง เว้ามาแล้วก็บ่เข้าใจ จักเว้าหยังบ่เข้าใจ สิอธิบายมาแบบใดก็บ่เข้าใจ ก็เลยเป็นที่แบบว่าก็เงียบไว้ก็อาจจะดีก่อนที่เฮามาเว้า มาว่าเนาะ มาพูดจั่งซี้นะ คือตัวเองกะบ่สำบายจั่งซี้เนาะ ไปเฮ็ดเวียกหนักมากะ ถ้าครอบครัวเนาะ ผัวเมียจั่งซี้นะ มันก็ต้องได้ช่วยเหลือกัน คือสิเว้าเนาะว่า หลังแต่งงานกันมา 9 ปีนี่คือกะ ถามว่ามีความสุขบ่ กะมีเนาะ มันกะมีแน่ แล้วกะมีสุข แล้วกะมีทุกข์ในร่วมกันเนาะ ในเวลาเดียวกันจั่งซี้เนาะ แล้วการบ้านการเฮือนที่แบบว่าออกตะลงตลาดกับคงกับข้าวจั่งซี้กะ คือเนาะ คือผัวคือสามีเฮากะฮู้อยู่ว่าเฮาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว แล้วกะเฮาก็ได้เฮ็ดงานได้ทำงานกะ ค่ากับข้าวกะเป็น เฮาก็เป็นคนจ่าย ถือว่ากะเฮ็ดดีพอสมควรบ่ พี่น้องกะคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อ คือ Peng มาอยู่ญี่ปุ่นเนาะ 9 ปี แล้วบ่เคยแบบว่าที่จะถามเอาเงินนำผัวเนาะ บ่เคยถามว่าเอาเงินนำสามีว่า ค่าใช้ส่ง ค่าใช้จงใช้จ่ายอิหยังบ่พอ แล้วก็ทั้งๆ ที่เงินเดือนเจ้าสูงกว่าข้อย เจ้าเป็นหยังคือบ่มีเงินเก็บจั่งซี้นะ ครอบครัวกะส่วนหลายกะสิอาจจะทะเลาะกันผิดกันเรื่องเงินเนาะ บ่แม่นว่าครอบครัวไผเนาะ ก็คือแบบมันก็ต้องอยู่ด้วยเงินจั่งซี้เนาะ แล้วก็เลยก็มาคิดทบทวนว่า เฮาบ่ดีสำหรับเขาคือแนวใดเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่า ก็สู้ก็ทนจนมาฮอดมื้อนี้ แล้วก็บ่เคยเอ่ยว่าเงินบ่พอใช้เด้ เงินบ่พอจ่ายเด้ บ่เคยว่าจั่งซี้นะ การเลี้ยงลูกคือกัน ก็บ่ได้เคยเอ่ยว่าอันนั้นอันนี้จั่งซี้ คือเฮาพอใช้ได้เฮาก็ใช้ คือพอเฮาจ่ายได้เฮาก็จ่ายจั่งซี้นะ แล้วก็มีหลายๆ อย่างเนาะ ก็คือผัวคือสามีก็เคยเว้าว่า นั่นแหละคนเฮา ว่าก่อนสิมีลูกนี่ต้องมีเงินเก็บ บอกแล้วหลายเทื่อ แล้วเป็นหยังมาเว้าว่าอยากได้ อยากได้ พอได้มาแล้วบ่มีเงินเลี้ยงดูจั่งซี้นะ แล้วก็สิมาเว้ากับเขาว่าจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะ Peng น่ะก็บ่เคยเว้า บ่เคยเว้าว่า ค่าລ້ຽງดูลูกเด้ ค่ากับคงกับข้าวเด้ จั่งซี้ มาตกอยู่ที่เฮา แต่อย่างน้อยก็คืออยู่ที่เฮาอยู่แล้ว ค่ากับคงกับข้าวก็บ่เคยว่า คือทุกมื้อนี้ก็เฮ็ดเวียกก็ไล่แค่ 3 ชั่วโมง ก็มาเว้ากันอยู่เมื่อคืนนี้ ก็เว้ากันว่า เฮ็ดเวียกส่ำนี้บ่ได้เด้ แล้วสิเฮ็ดจั่งใด แล้วเขาก็เลยบอกว่า เขาก็ซ่อยหยังเฮาบ่ได้ เขาว่า ของโตเจ้าเฮ็ดเองจั่งซี้นะ เขาก็ตอบมาจั่งซี้ และความรู้สึกก็คือแบบ เนาะ มันคือครอบครัวบ่จั่งซี้นะ มันคือผัวกับเมียบ่จั่งซี้นะ แล้วครอบครัวทุกๆ คนอาจจะแตกต่างกันไปเนาะ ว่าชีวิตคู่ก็คือแนวใดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะพี่น้อง เว้าไปเว้ามาคลิปก็ยาวพี่น้อง มาใบ้มาบ่นสู่พี่น้องฟัง แล้วก็พี่น้องก็สามารถออกความคิดเห็นอยู่ในคลิปนี้ ให้ฮู้ว่าการดำรงชีวิตของเฮาแต่ละคนมันแตกต่างกันคือแนวใดเนาะ เฮาสิสู้หรือเฮาสิถอยหรือเฮาสิไปต่อ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย